วันที่ 2 ของการหาปลาไปขายครับท่านผู้ชมครับ มาดูกันครับ หว่านทิ้งปุ่มลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาหว่านปุ่มครับ เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ตอนแรกจนถึงสุดท้ายเลยครับ เมื่อวานได้ไป 10 กิโลนะครับ เมื่อวานได้ไป 10 กิโล มาวันนี้ครับ วันนี้วันที่ 2 ครับ อึ๊บ โอ้โห แหคล้อง แหคล้องกันครับ โอ้ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ไม่รู้ติดหรือเปล่าครับ แหคล้อง โอ้ย โอ้โห ไม่ตึกไม่ตักเลยครับ แหคล้องกัน โดนอยู่ครับ แต่ไม่รู้โดนปลาอะไร โอ้ย โดนอยู่ครับ โอ้โห โอ้โห พอได้ครับ สามตัว เมื่อกี้แหคล้องนะครับ มาครับ มาปลดกัน โอเคครับท่านผู้ชม สามตัวได้ปลดลงนะครับนี่ โอเคครับ